ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะกำลังจะถึงวันตรุษจีนแล้วนะจ๊ะพี่อ้ำรู้สึกว่านะคะวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญนะคะมากๆของคนจีนเลยนะคะและพี่อ้ำก็มีเชื้อสายจีนด้วยนะคะวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปแต่งหน้า howto รับทรัพย์วันตรุษจีนให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะวันนี้เราจะไปรับอั่งเปากันนะจ๊ะก็ต้องสวยดูดีดูเด่นนิดนึงนะคะบอกไว้ก่อนว่าคนจีนไม่ชอบสีเข้มๆครึมๆหรือสีดำสีที่แนะนำนะคะก็จะเป็นโทนสีแดงสีทองนะคะสีแดงเนี่ยคนจีนชอบมากถือว่าเป็นอะไรที่เฮงๆนะคะแล้วก็สีทองอันนี้ก็เป็นสีมงคลนะคะที่จะทำให้รับเงินรับทองตลอดปีนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีขั้นตอนการแต่งยังไงบ้างไปดูกันเลย
ซินเจียยู่อีซินเจียยู่อีซีนี่หัวชาย อายุยาวยืนสดชื่นหัวใจเขาให้พลอยไทยอย่างดีค้าขายร่ำรวยถูกหวยทั้งปีเงินทองมีเพชรพลอยแพรวพราว สิงโตให้ลาบสิงโตให้ลาบกิมเล็งให้พร อาเฮียรูปหล่ออาซ้อเหมือนหมวยสวยเอาสวยเอา ลูกน้องตัวเบารอรับ อ่างเปาเป็นตัน ซินเจียยู่อีซินเจียยู่อีซีนี่หัวชาย ตรุษจีนปีใหม่ตรุษจีนปีใหม่มาร่วมใจรำวงกัน อาเฮียก็รวยอาซอก็รวยอาตีก็รวยอามาอาหมวยรวยรวยทั้งนั้นคู่รักยิ้มแฉ่งได้แต่งงานกันลูกหลานเต็มบ้านอวยพรสวัสดี ไทยอย่ามีค้าขายร่ำรวยถูกหวยทั้งปีเงินทองมีเพชรพลอยแพรวพราว สิงโตให้ลาบสิงโตให้ลาบกิมเล็งให้พร อาเฮียรูปหล่ออาซ้อเหมือนหมวยสวยเอาสวยเอา ลูกน้องตัวเบารอรับ อ่างเปาเป็นตัน ซินเจียยู่อีซินเจียยู่อีซีนี่หัวชาย ตรุษจีนปีใหม่ตรุษจีนปีใหม่มาร่วมใจรำวงกัน อาเฮียก็รวยอาซอก็รวยอาตีก็รวยอามาอาหมวยรวยรวยทั้งนั้นคู่รักยิ้มแฉ่งได้แต่งงานกันลูกหลานเต็มบ้านอวยพรสวัสดี อู้อู้ปังปัง
เหนื่อยงานมาทั้งปีฉลองวังลีอย่ากลัวสิ่งเปลืองแจกแต่เอียกันทั่วเมืองหวังมีเป็นเรื่องของความร่ำรวย
เสียงบังกองแห่แข่งกับสิงโต แต่ยิ้มพุ่งโลมองสิงโตลายลำมวย
ขบวนแห่ยาวยาวล้วนแต่สาวสาวแต่งตัวสวยสวยไหว้เจ้าแล้วขอให้รวยอามาอามวยอาเตียอาตี ไหว้เจ้าของตองเช้าบ่ายเราล้อมวงเฮฮา
กินเลี้ยงเบียร์เหล้าข้าวปลาจัดส่งมาเป็ดไก่มากมี
เสียงเท่าแก่มาเลี้ยวถือซองแต่เอียรวยสี
พวกเราไว้พ้องทางอีสินเจียอยู่อีสิงอีหัวใจ หวังตุ่มจีนไทยคุ้งคงโชคดี นางนางเลี้ยงดีขอให้มีความสุขใจ
เจ้าภาพจงจ้าเลิงขอให้ทองเงินมากองข้างกายหากมีปีกินเข้าไปเข้าแก่เข้าใจกำเสียกำเสีย
春回大地，万象更新，三阳开泰，同庆丰年。
冬去春来迎新岁，迎新送旧又一年。